อันนี้มันตู้เฮือนนะอยู่พี่น่ะ
ตัวเฮือน เพิ่นสิต่ออันกระเทิบออกทางพุ่นเด้
เออ
แม่น
ว่าถ้า
แม่น
เพื่อกับเพื่อไว้เพื่อ
เออเพิ่นเพื่อไว้ทางนี้เพิ่นก็จงไว้เพื่อว่า แม่นเพื่อว่าเพิ่นบ่เฮ็ดให้เขาอยากเอาออกเองสินะความคิดเพิ่นน่ะ แม่นตั้งแต่ผู้ใหญ่เพิ่นเฮ็ดเฮือนให้แล้วเขาอยากต่อออกเองสิความเพิ่นกะเมียนน่ะ หาเบิ่งดู
ไกลบ่ได้หรอกผมพูดได้แล้ว
หืม
สองแผ่นสองแผ่นปลาย
อืม
เก้าเมตรเด้
พอก็ได้มาสี่แปดแล้ว
ไม่ที่แปดเอาเอา
มีอยู่ไหมอยู่บ่มีอยู่
แปดสี่โตหรือข้อเจ็ด
โดย
ค่อย จักย่ำได้ดอกขึ้นมามื้อนี้ก็ตกลงกัน
เออ
โดย
อันนี้แปดอันนี้แค่นั้นเป็นกีฬาต้อง
ทั้ง
อันนี้อันนี้สี่แปดเมตร
เก้าคูณเจ็ดบอกเพิ่นบอก สบายดีสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะตอนนี้ทางสร้าง เพิ่นก็มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเฮาสิได้บอกทางสร้างเนาะว่าสิตั้งประมาณจักเม็ดจักเม็ดเพราะว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นก็ให้เฮ็ดประมาณ เจ็ดคูณเก้าพี่น้องเอ้ยเนาะเจ็ดคูณเก้าอ่ะก่อนสิไปหาทางสร้าง ก็ต้องกราบขอบคุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ที่ไว้วางใจแล้วก็ขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาเบิ่งมาชมคลิปเนาะขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อเบิดสุขุสุคนที่คอยให้กำลังใจเสมอมาเนาะพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งนำกันแล้วก็สิไปแนะนำทางสร้างเพิ่นว่าเอายับออกจากแดนน้องแตวประมาณใด ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง โอ้เพราะว่าเพิ่นสิเฮ็ด เฮ็ด เจ็ดคูณเก้ามันก็สิกว้างเติบอยู่เพราะว่า เรื่องห้องนะห้องครัวห้องหยังจัง ถ้าว่ามีมาแล้วก็จังโตออกไปด้านข้างอีกด้านหนึ่งเนาะไปเข้าไปเบิ่งนำกันพี่น้องไปบาทนี้ทั้งบ่อแซนก็มาแต่เช้าเนาะมื้อนี้เนาะ <laughs> สบายดีเด้อบ่แซนบ่สลีโดยเอาสร้างเพิ่นมามื้อนี้ โอ้ โดยโดย เพิ่นกำลังสินิ่งเบิ่ง
ทางชายคนมาพี่มื้อนี้เนาะ
โอ้ไปรับเอาก็แต่ห้าโมงเช้า <laughs> ย้อนบ่ทันได้ไปจองโตไป ไปขอยืมเมียเพิ่นมา พักซาเกี่ยวข้าวจักสองมื้อว่ะ
เตรียมมื้อนี้เลยเนาะ
โดย
ถึงไว้บ่
แม่นเคิงไว้ ให้เพิ่นนิ่งเบิ่งเสือกแล้วก็สิยับเข้าประมาณ
สั่งเดี๋ยว
<laughs> เป็นจังได เพิ่นสินิ่งเบิ่ง <coughs> ฝนจะฟ้าตกของใครเนาะ ใช้รักน้ำหันเพิ่นเอาออกแล้วบ่รักอยู่พู
ให้เขาลัดไฟเนี่ยหรือเปล่า
แม่นซ้ำกันอยู่นี่กกจากกกนี่ออกประมาณสองเมตรเด้ เพิ่นเพิ่นแบ่งขายต่ออีกเด้นี่ ประมาณสองเมตรจากต้นจำปามานี่ ประมาณนี้แหละแทบเบิ่งด้วย เออประมาณ สองเมตร ประมาณสามเมตร แทกแล้วบ่เอ แม่นบ่ ประมาณสามเมตรได้รถได้เพิ่นคุยนำกันอยู่กี่นี่ เอาจากพี่ไปสามเมตรเพิ่นว่าแม่นบ่
จากแดนจากแดนออกไปสามเมตร
จากเดียนเสาแตว
สามเมตรห่างจากตัวอันนี้มากประมาณสามเมตรสามเมตรปลายนะ
อืม
จากกันของน้ำ
จากห้องน้ำบ่บนห้องน้ำเพิ่นบ่ฮู้ว่าหม้องใด
เออ
เพิ่นแทกเอาเนาะ
แทบเนี่ยก็แล้ว ก็จากห้องน้ำกัน
โดย ฮะ
ผมไม่หาคิดนะความยาวเลยเนี่ย ผมพ่วงอาจจะผมไม่เท้าก็ได้ของน้ำ
จักจักเพิ่นคุยกันแนวใดบ่ว่าบ่สร้างว่า
แทบแทบไปทางมาที่ เรือนั่น
สองสามเมตรห้าสิบ
เออ โอ้
แทบเขา
แทกจากห้องน้ำมาบัดนี้
สามเมตรแต่ยังไม่บ้านสามเมตรยังมันบอกนั้น
อืม
ทำไม่หาที่เพื่อประตูประตูเขาเปิดของนอกมันต้องหาไปกอเลยมันที่ มันห่างจากกันนั่นจักเมตรหนึ่งโอ้
ไอ้พวกเขาก็โตโตจะเขาของน้ำเลย
แม่นก็สิประมาณนั่นแหละสิประมาณนั่นแหละ
เงินใหญ่อยู่พี่ พวกออกไปของน้ำ
แม่นพอดีใครประตูออกไปแบบสินะ
นี่มันตู้เฮือนนะอยู่พี่
ตัวเฮือน เพิ่นสิต่ออันกระเทิบออกทางพุ่นเด้ แม่น
อีกอย่างเพื่อกับเพื่อไว้เพื่อ
แม่น เออเพิ่นเพื่อไว้ทางนี้เพิ่นก็จงไว้เพื่อว่า แม่นเพื่อว่าเพิ่นบ่เฮ็ดให้เขาอยากเอาออกเองสินะความคิดเพิ่นน่ะ แม่นตั้งแต่ผู้ใหญ่เพิ่นเฮ็ดเฮือนให้แล้วเขาอยากต่อออกเองสิความเพิ่นกะเมียนน่ะ หาเบิ่งดู
ไกลบ่ได้หรอกผมพูดได้แล้ว
หืม
สองแผ่นสองแผ่นปลาย เก้าเมตรเลย
พอก็ได้มาสี่แปดแล้ว
ไอ้ที่แปดต่อเอา
มีอยู่ไหมอยู่ผู้มีอยู่
แปดสี่โตหรือพ่อ
โดย
ค่อย นักย่ำได้ดอกขึ้นมามือนี่ก็ตกลงกัน
เออ อันนี้แปดอันนี้แค่นั้นเป็นกีฬาต้อง
ทั้ง
อันนี้อันนี้สี่แปดเมตร
เก้าคูณเจ็ดบอกเพิ่นบอก อืมเก้าคูณ
เออตัวเฮือนนี่แหละวะ พี่อย่างว่าพี่ว่าเฮ้ยย้ำเอาพี่อีก
ยับออกพี่ เก้าคูณเจ็ดเมตร มีเพิ่นทันได้นิ่งเพิ่นสิตอกลักก่อน
ของนอกไม่ได้ทำเม็ดใช่เลย เออที่ของนอกนี่
<laughs> พอดีได้เราเฮ็ดหลังบ้านบัดในอนาคตเขาจะเฮ็ดอยากต่อออก เออเพื่อเขาเพิ่นเฮ็ดให้แล้วโอ้อยากได้เด้เพิ่นต่อออกเองเนาะ เออ <laughs>
โยกเอาลงก็ได้นะ
แป้นนะแป้นนะน้องแป้นมาถ่ายที่นะ
หือ
เอ้าเอ่อบ่ได้เลย
หือ
หาเส้นหนึ่งเขาแฟนของอาหารไม่ต่อนั่นเลยนะต่อ
มีบ่ฝน ต้องใส่
ไม่มัดอันนั้นนะต่อใส่
อ่าสบายดีเด้อ
ต่อข้างต่อต่ออยู่ข้างลูกก็ได้แขน
ไม้เก่าที่เพิ่นม้างออกมีหลายอยู่ ต้องใส่เฮ็ดหยังอยู่นาลูก โอ้ โอ้โอ้โอ้เอาสบายดีกัน ผู้เจ้า บ่มีไม้ตัวสีนั่นไว้เพิ่นต่อ ไม้สิบแปดอยู่ทางพุ่นน่ะ เออหลายอยู่ไม้เพิ่นม้างเฮือนหลังนึงเลย เก้าคูณเจ็ดพุ่นน่ะทางผู้ใหญ่เพิ่นมาเนาะ กินได้บ่เอ็มร้อย
ล้อค่อย
<laughs> กันแนมีบ่ เลย <laughs> เออกัดอีกแล้วผู้ ฝนมากัดเสื้อฝน เป็นจะได้เห็น
เฮ้ย
กำลังพี่น้องกำลังมัน <coughs> ไปไปหาคนเบิ่งไม้ไว้ลูกตัวใดมันเป็นตามาโตแป้นที่ว่าเพิ่นม้างออกเด้อตัวใดมันเป็นตาเด้อ บ่ถึงกันซ้ำบ่โอ้แป้นแผ่นเก้าสิบได้นี่อยู่พุ่นแสนซาวนะถือรุดกันอยู่ได
แถวนี้มันมาใหม่ได้
อืม
เก้าไม่งาม
แสนห้าอีกบ่ยอดมีจังแสนซาวนี่เก้าสิบพันโอ้โหว่า
หลาย
อืม บ่ซื้ออยู่พี่น้องเอ้ยเนาะแต่ละหม่องละบ่อนมันก็บ่คือกัน แบบเสานี่แหละ เสาคือกันใครอยู่ดอกมันบดบ่ยอด เนาะบ่เมื่อยเด้
แน่แล้วได้
<laughs>
อยู่กับยาแล้ว
คันสิเอาแป้นมาหลายว่าเงินบ่จุบบัดนี้
มันลงยิงมันลง
มีบ่ล่ะแบบสั้นๆสิ้นๆมีอยู่บ่ พอเฒ่าได้พ้น โอ้ ยันว่าให้เพิ่นมาอั่นนั่นให้เพิ่นสิขุดสิหยังบอกเราเด้อยันเราลืม อืม เป็นใจได้ท้องฟ้าอากาศดีฮู้ว่า เออฮู้ฮู้ว่าบ่าวยอดสิ
เนี่ยมันกินมันเนี่ย
ทางได้เงียงทางได้สูง
อ๋อดินมันมันเสียง
เออดินเสียงดินเงียง เออ เฮาก็เฮ็ดให้มันตรงบ่ ยับทางนั้นเฮ็ดสิ เข้าไกลบ่มันจังสิเฮือนจังสิตรง อยากให้ห้องมันเท่ากันบ่โอ้ โอ้โอ้โอ้
มันไปขนานกับทางครับนั่นแต่ว่าคันมันบ่เข้ากับทางมันขนาน
อืม หืม
ข้าวยับไปซื้อ
คักคันชาใจก็ยับเฮือนซื้อจ้ะว่าคักบ่จ๊ะ
เนียงนั่นนี่แหละ
เอาเอาให้เฮือนซื้อแล้วเป็นหยัง เอาให้เฮือนซื้อแล้วเป็นหยัง เฮือนมันเอียงเฮือนมัน บ่
ขนานดิน
เออ เป็นอะไร เป็นอะไร เป็นอะไร
จากกำดินมาแล้ว
หวาน แบ่งมานี่ครับ
อืม
ถ้าจะถ้าจะมันซื้อกำหนัดที่มันสิเป็นแบบนี้
ทางทางทางหน้ามันสิน้อย
เออ
อืม
เอาตามดินนั่นแหละ
ก็มามาตามเปียกตามอันนี้ก็เป็นอันนี้มานี่ ก็คือมันเงียง
อ่ะก็สิระยะประมาณนี้ ทางนี้ก็สิออกประมาณนี้ เป็นไงนะฝน ฮะคือพับตาปิ๊บปิ๊บแตะเป็นยังไง <laughs> เออมักอยู่ว่าเพิ่นตั้งซ้ำนี่หรือว่าให้ยับไปหม่องใด แนวใดก็ได้บ่ บ่ได้ยากว่าแนวใดก็ได้ อ่ะบาดนี้เนาะ มาติดตามเบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ยบาดนี้โอ้คือดินแน่นคักปานหยังได้เพิ่นเหยียบเมื่อวานนี่ ตะกี้ขี้ดินทางนี้มันค่อยพี่น้องเอ้ย ก่อนนี่ขี้ดินทางนี้มันค่อย อ่า นี่แหละ ฮ่าเธอพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ กำลังสิจับน้ำเที่ยงบาดนี้ตีระดับบาดนี้ ทางนั้นก็กำลังกุมแก้เชือกชองชองช้าง <laughs> ชองช้างกำลังพักกัน ฮะ
จ้างกันยุ่งเอาแก้ช่วยกันว่ะ
บ่
มันยุ่งมันยากนี่ว่าอยู่
มันยง โอ้ยนะ
เอาเย็บ
ยุ่งทำปีสั่งมันตกโตงเลยเด้
ได้แล้วบาดนี้ได้แล้ว
โอ้มันตกตรงก็เลยช่วยกันแกะวันนี้ อืม
เอาเปียก
หาเพียกก่อนกำลังใกล้สิเบิดแล้ว พี่ก็เลยกำลังเอาน้ำเลยนะสิจับน้ำ น้ำเที่ยงบัดนี้
ก็ค่อยเนี่ย
หืม มีพัดนะมีว่าฝน
ความไทยอยู่นี่
โอ้ ได้เข้าโอ้ยคิดได้ก็บ่ออกอี
<laughs> บ่เจ้าบ่ทันลุกตะวันนอนว่ะสั่งรถก็บ่ทันลุกตะวันนอน <laughs> ตอนนี้ก็โอ้ ทางนี้เอกำลังจับระดับอยู่พี่น้องเอ้ย มีมาเพิ่นนั่นขายเพิดอยู่ในบ้านนี่ล่ะบ่มี อีหล่าว่าบ่มีว่าซั่น ซอเขียนลูกเจ้ามีบ่ลูก ได้บ่ ขี่ทันไฟบ่บ่คืออันพ่อใหญ่พรชักลำนี่บ่ <laughs> อ่าบ่ยากหรอกว่าเอ เล็กตะปูเด้มาขี่ จับระดับตอนนี้กำลังนิ่งเพียก เริ่มนิ่งเพียกแล้วเนาะอ่ะเดี๋ยวจับระดับน้ำแล้วเพิ่นก็ จังสิคุดคุมพี่น้องเลยอ่ะจังใดเดี๋ยวต่อกันคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวกันพี่น้องเนาะ ต่อกันในคลิปต่อไปคลิปนี้ไปแล้ว ยังมีต่อเด้อพี่น้อง อี พี สองเนาะ